สวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งวิรกิจโชตินุกูลครับยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่ จุดประสงค์แห่งชีวิต จุดประกายตอนดับร้ายด้วยรัก ในปีนี้ประเทศไทยไม่เคยเป็นมาก่อน ในปีนี้ประเทศไทยไม่เคยพบมาก่อน ในปีนี้มีแต่เรื่องร้ายๆนะครับ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางการเมืองนะครับ บ้านเมืองนั้นก็ดูเหมือนจะสงบแต่จริงๆแล้วไม่สงบ ปัญหาเศรษฐกิจลำบากนะครับ ปัญหาโรคร้ายไวรัสนะครับ จากประเทศจีนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เศรษฐกิจที่ล่มสลายนะครับ บรรดาเจ้าของกิจการปิดกิจการกันเป็นว่าเล่นนะครับ ลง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  เมื่อวานนี้ผม นั่งรถแท็กซี่ ผมก็เจอคนขับแท็กซี่เป็นคุณลุงนะครับ มีอายุคนหนึ่ง ผมถามว่าคุณลุงเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเป็นยังไง ลุงเล่าให้ผมฟังอย่างนี้ครับ ลูกชายสองคน คนหนึ่งเป็นกุ๊ก คนหนึ่งเป็นไกด์อยู่ที่ภูเก็ต แกบอกตอนนี้สองสองคนลูกชายกลับมาแล้ว ลำบากมากภูเก็ตเงียบมาก เศรษฐกิจลงไม่เป็นท่า เพราะมีแต่เรื่องร้าย มีแต่เรื่องร้าย เราจะทำยังไงครับ เราจะดับความร้ายในชีวิตพิษเศรษฐกิจปัญหานะครับ วาเลนไทน์มีคนฆ่ากันตาย มีปัญหามากมายอย่างไร ผมอยากจะยกพระคัมภีร์สั้นๆนะครับ จากหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม บอกว่า ความรักนั้นก็อดทนนาน ความรักนั้นก็กระทำคุณให้ มีสองประการที่เราต้องเรียนรู้ในการดับร้ายด้วยความรัก ก็คือคุณสมบัติของความรักจากหนังสือหนึ่งโครินธ์หรือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามในพระคัมภีร์คือหนึ่งอดทน ความรักนั้นต้องอดทนได้ อดทนในเรื่องร้ายๆ อดทนในสารพัดเรื่อง อดทนในความไม่น่ารักของคนอื่น อดทนในปัญหา อดทนในสภาพจิตใจ สภาพเศรษฐกิจเวลานี้ ถ้าเรามีความรัก เราจะต้องออกไป ทำงานอย่างเต็มที่ คนไหนที่มีงานยึดงานไม่ให้มั่น ยิ้มแย้มแจ่มใส ความรักนั้นก็อดทนนาน อันที่สอง อดทนอย่างเดียวเราอาจจะรู้สึกมัน มัน มัน มันแย่ ลองเพิ่มตรงนี้ครับ กระทำคุณให้ ลองไปกระทำคุณให้กับคนอื่น ลองไปพูดดีกับคนอื่น ลองไปหาสิ่งดีๆ ลองมองสิ่งดีนะครับ ความรักนั้นอดทนนานและกระทำคุณให้ สองข้อนี้จะเป็นเหมือนดับร้ายด้วยรัก ยกตัวอย่างเช่น มีเด็กสองคนครับ ชื่อโจกับชื่อจอย สองคนนี้ก็ไปเที่ยวบ้านยาย โจ ก็ชอบออกไปเที่ยวแล้วก็ยิงหนังกระติกนะครับ เล่น ปรากฏว่ามีนก นกแก้วตัวโปรดของคุณยายในบินผ่านมา โจไม่รู้โจยิงปุ๊บ นกแก้วตัวโปรดที่คุณยายรักร่วงตายเลย จอยเห็น บอกว่านี่นี่นี่ฉันจะไปบอกยายโจบอกอย่าบอกนะ วันนั้นพอเข้าบ้านไปยายบอกว่าโจตักน้ำให้หน่อย บอกจอยครับบอกจอยตักน้ำให้หน่อยบอกหนูไม่ต้องค่ะเดี๋ยวโจทำให้แล้วก็บอกว่าแล้วก็ทำท่าอย่างนี้โจรู้ว่าถ้าไม่ทำเดี๋ยวจะฟ้องเรื่องนกที่เขา นกแก้วที่ของคุณยายที่เขายิงตายโจก็ทำทุกอย่าง คุณยายบอกจอยบอกว่าเอาอาหารเอาอาหารนี้ไปให้แมวหน่อย บอกหนูไม่ต้องค่ะวันนี้โจจัดการเอง พอมองไปที่โจปุ๊บจอยมองไปที่โจโจก็ต้องทำทำทำ ตกค่ำคืนวันนั้น คุณยายเรียก โจและจอยมาบอกว่า ยายเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดยายอยู่ที่หน้าต่างยายเห็นเห็นนกที่บินไปแล้วโจยิง แต่ยายอยากจะบอกหลานทั้งสองว่า สิ่งที่จอยทำมันไม่ถูก เพราะว่า จอยไม่อดทนและไม่กระทำคุณให้ สำหรับความรักที่ยายมีต่อนกตัวนี้ยังไม่เท่าความรักที่ยายมีต่อทั้งโจและจอย ดังนั้น อย่า เก็บความผิดพลาด อย่ามองคนอื่นร้าย แต่จง ความรักนั้นต้องอดทนนานและกระทำจอยจะต้องกระทำคุณให้ดังนั้นเองผมอยากจะชักชวนท่านทั้งหลายถ้าเราจะดับความร้ายด้วยรัก จงให้ความรักนั้นอดทนนานและกระทำคุณให้เราอยากจะเชื้อเชิญท่านทั้งหลายนะครับแสดงความรักนี้ในทั่วประเทศไทยในทั่วสังคมในทั่วออฟฟิศในทั่วโรงเรียนขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านขอพระเจ้าอวยพรท่าน ขอเรียนเชิญท่านมายังคริสตจักรของเราอยู่ที่ซอยเพชรบุรีสิบเจ็ดตรงข้ามพันทิพย์พลาซ่าเรามีการประชุมตอนเช้าเวลา เก้าโมงเช้านะครับมีคำเทศนาหรือคำหนุนใจดีๆมีการร้องเพลงมีการสามัคคีธรรมและขอ เชิญท่านมานะครับเข้าส่วนร่วมใน เป็นสมาชิกในเพจของเราจุดประสงค์แห่งชีวิตหรือใน YouTube ของเรานะครับมีอะไรที่เราจะทำได้เรียนเชิญท่านมา อย่าลืมครับความรักเป็นสิ่งพิเศษความรัก จะดับความร้ายความร้อนความปัญหาต่างๆในชีวิตของเราทั้งหลายขอให้เดือนนี้เป็นเดือนพิเศษขอพระเจ้าอวยพรท่านขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านครับจากผมวิรกิจโชตินุกูลและบรรดาสมาชิกคริสตจักรของพระคริสต์สมประสงค์สี่สวัสดีครับ